สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Dopaiherr วันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยกันถึงความรู้สึกหลังชมภาพยนตร์เรื่อง Society of the Snow เรื่องราวในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ สร้างจากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เรื่องราวของทีมรักบี้ที่เดินทางจากอุรุกวัยกำลังจะไปแข่งขันกีฬารักบี้ที่ชิลี แต่ว่าระหว่างทางที่เครื่องบินของพวกเขากำลังบินผ่านเทือกเขาแอนดีสด้วยสภาพอากาศที่เลวร้ายทำให้พวกเขาต้องเจอกับโศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต เมื่อเครื่องบินโดยสารที่พวกเขาโดยสารมานั้น ประสบอุบัติเหตุตกลงในเทือกเขาแอนดีส ซึ่งหลังจากเครื่องตกหลายชีวิตได้จากไป แต่ว่าอีกหลายชีวิตก็ยังอยู่ ซึ่งสำหรับผู้รอดชีวิตนี่คือบททดสอบบทใหญ่ที่สุดในชีวิตของพวกเขา เรื่องราวของทีมรักบี้ที่เอาชีวิตรอดบนเทือกเขาแอนดีส ที่ต่อมาได้กลายมาเป็น Miracle of Andes หรือว่าปาฏิหาริย์แห่งเทือกเขาแอนดีส ได้ถูกนำมาถ่ายทอดในรูปแบบหนังสือบ้างหรือว่าเป็นภาพยนตร์บ้างนะครับ โดยเวอร์ชันภาพยนตร์ที่เป็นที่รู้จักนะครับ เป็นที่รู้จักในวงกว้างก็คือเรื่อง Alive ภาพยนตร์ในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ของผู้กำกับแฟรงค์มาเชล นำแสดงโดยอีธานฮอค ซึ่งเรื่อง Alive ก็เป็นหนังเอาชีวิตรอดที่ภาพรวมถือว่าโอเคมากๆ ถึงแม้ว่าช่วงครึ่งหลังของเรื่องมันจะดู drop ๆไป แต่ว่าในโดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเค ซึ่งถ้าเทียบกันนะครับ เทียบกันสองเรื่องคือเรื่อง Society of the Snow กับเรื่อง Alive ส่วนตัวนะ ส่วนตัวรู้สึกชอบ Society of the Snow มากกว่า คือไม่ใช่ว่าเรื่อง Alive ไม่ดีอะไรนะ คือมันก็ดีเพียงแต่ว่าเรื่อง Society of the Snow เนี่ย อย่างแรกที่ผมชอบนะ ก็คือชอบที่ตัวหนังมีการลงรายละเอียดที่เยอะกว่า ดูจะเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์ได้ดีกว่า แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ Society of the Snow ทำได้ดีกว่าเรื่อง Alive คือการบอกเล่าประเด็นการกินเนื้อคน เพราะว่าถ้าพูดถึงเหตุการณ์นี้เนี่ย สิ่งที่มันจะเป็น topic หรือว่าเป็น headline เวลาพูดถึงเรื่องนี้ก็คือการกินเนื้อคนเพื่อประทังชีวิตเพื่อเอาชีวิตรอด ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่า Society ทำออกมาได้ดีกว่า Alive เพราะว่าในเรื่อง Alive ประเด็นเรื่องการกินเนื้อคนมีพูดถึงแค่ช่วงแรกๆหลังเกิดเหตุเท่านั้นเอง แล้วก็แทบจะไม่มีการพูดถึงหรือว่าหยิบยกประเด็นนี้มาเล่นต่อเลย แบบหยิบประเด็นนี้มาใส่เพื่อเห็นว่าเออเนี่ยกูก็ใส่ให้แล้วนะอะไรเงี้ย แต่ว่ากับเรื่อง Society of the Snow ประเด็นเรื่องราวของการกินเนื้อคนที่เสียชีวิตไปแล้ว ดูจะมีความหมายแล้วก็ดูจะมีความสำคัญมากๆ คือแบบมันเป็นความรู้สึกที่กระอักกระอ่วมอะที่ต้องกินเนื้อคนที่ตายไปแล้ว ซึ่งก็เป็นเพื่อนหรือว่าเป็นคนในครอบครัวของเรา ช่วงแรกๆตัวละครทุกคนจะแบบลำบากใจ ไม่สนิทใจไม่สะดวกใจทำใจไม่ได้ว่านี่เราต้องกินเนื้อคนจริงๆหรอเพื่อเอาชีวิตรอด มันต้องแบบกล้ำกลืนฝืนทนมากขนาดไหนอ่ะกว่าจะผ่านช่วงเวลาที่แบบต้องหยิบชิ้นเนื้อคนที่เราเคยพูดคุยที่เรารู้จักมาเคี้ยวมากินมากลืนลงไป ถึงแม้ว่าช่วงเวลาต่อมาเนี่ยทุกคนจะทำใจได้แล้วก็จะเริ่มชินกับการกินเนื้อมนุษย์กินเนื้อคน แต่มันก็จะกลายเป็นตราบาปที่ฝังอยู่ในจิตใจของพวกเขาตลอดไป ซึ่งประเด็นเรื่องการกินเนื้อคนเนี่ยในเรื่องนี้ผมมองว่าเขาขยี้ได้ถูกจุดดี คือดูแล้วแบบมันไม่ใช่แค่กินเพื่อประทังชีวิตอย่างเดียว แต่มันยังส่งผลในแง่ของสภาพจิตใจ สภาพร่างกาย ความคิดความเชื่อแล้วก็ mindset ของตัวละครด้วย และอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะครับก็คือชอบบรรยากาศของความเป็นหนังเอาชีวิตรอดที่มันเข้มข้นได้ใจ เพราะว่าด้วยสถานการณ์สภาพแวดล้อมสภาพอากาศปัจจัยอะไรต่างๆเนี่ยผมมองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้มันก็โหดมากๆเลย คือดูแล้วรู้สึกสิ้นหวังอ่ะ มันยากที่จะเอาชีวิตรอดอ่ะ และวิธีการเล่าเรื่องก็ไม่น่าเบื่อนะ คือพวกหนังที่สร้างจากเหตุการณ์จริงสร้างจากเรื่องจริง มักจะตกม้าตายในแง่ของการนำเสนอที่ตรงๆทื่อๆ แต่ว่ากับเรื่องนี้ถือว่าการนำเสนอการบอกเล่าเรื่องราวเนี่ยถือว่าสนุก จังหวะการเล่าเรื่องมันดูไม่ประดักประเดิกทำให้ตัวหนังดูไม่น่าเบื่อสักเท่าไหร่ แล้วก็อย่างต่อมาที่ผมชอบนะครับ ก็คือชอบที่ตัวหนังเกลี่ยบทตัวละครได้ดี บรรดาตัวละครผู้รอดชีวิตดูจะไม่ได้มีใครโดดเด่นออกมา บทดูจะพอๆกัน ส่วนทีมนักแสดงอันนี้พูดตรงๆนะ ผมไม่รู้จักใครสักคน แต่ว่าแต่ละคนก็ตามบทบาทนะ ไม่ได้มีอะไรที่พิเศษหรือว่าพิสดารอะไร ก็ขอสรุปภาพรวมเลยแล้วกันนะครับสำหรับเรื่อง Society of the Snow ก็เป็นหนังที่มีคุณภาพอีกเรื่องนึง เป็นหนังที่หยิบยก เป็นหนังที่สร้างจากเรื่องจริงที่สนุก การนำเสนอเรื่องราวที่ดูเรียบง่ายนะ แต่ในความเรียบง่ายมันก็แฝงไปด้วยความทรงพลัง ส่วนตัวรู้สึกว่าไม่น่าเบื่อเลย ก็เป็นหนังอีกเรื่องนึงที่ผมชอบนะครับ แล้วก็อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมลองหามารับชมดูนะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่อง Society of the Snow ใครที่ดูแล้วชอบไม่ชอบตรงไหนพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ หรือว่าใครมีหนังแนวเอาชีวิตรอดอยากจะแนะนำก็พิมพ์บอกเราในช่องคอมเมนต์ได้เหมือนกัน สุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ Dopaiherr ขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ก่อนจากกันไปก็เช่นเคยครับ ถ้าชอบคลิปของพวกเราก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ